แม่ใหญ่สาวอุบลอยู่ต่างแดน ลาวสิพามาเฮ็ดแนวกินกินเที่ยงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ข้าวเที่ยงข้าวแลงก็อันเดียวกันนี่แหละจ้ะพี่น้องมา ลาวสิผัด ลาวสิทอดไก่จ้ะพี่น้อง ไก่ตอนเนาะ เฮ็ดเป็นตอน ข้อยสิเว้าภาษาอีสานนี่เด้อจ้ะพี่น้อง มันจั่งอั่นคล่องกับข้อย ถ้าข้อยสิเว้าภาษาไทย เดี๋ยวก็กระตุกกระตัก ข้อยก็เว้าบ่ค่อยสิเก่งเนาะจ้ะเนาะ ข้อยขอเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านข้อยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่อั่นก็สิพามาเฮ็ดอันสลัดได้บาดนี้ พู้นน่ะ เราก็เอาอะโวคาโดลงไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เราก็สิเฮ็ดกินสองเฒ่าเราล่ะกับพ่อใหญ่ แล้วก็แครอทเราก็สิหั่นพวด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 ลงไปนะจ้ะพี่น้อง เอาหลายๆอย่างจะผักสดเนาะจ้ะเนาะ เอาบักแตงครึ่งหนึ่งจ้ะพี่น้อง ใส่หลายบ่ได้มันสิใส่นั่นใส่นี่ลงไปมันสิหลายโพด มันสิกินบ่เบิดจ้ะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เบิ่งเราเฮ็ดที่บักเขือส้ม เราก็สิเอาในมันออกเด้ พ่อใหญ่บ่กินในมันเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยต้องเอาล้างในมันออก อู้ จั่งใดจั่งบ่กินข้อยก็บ่รู้คือกัน บัดทีนี้ก็อั่นสลัดเนาะจ้ะเนาะ ล้างเรียบร้อยก็มาบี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  กวาดใส่หลายอย่างเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งเอา นี่ก็มันฝรั่ง อันมันฝรั่งอันยาวๆแนวนี้มันเหนียวดีจ้ะพี่น้อง เหนียวดีดีใส่ไข่หน่วยหนึ่งจ้ะ ไข่ไปหน่วยหนึ่ง แล้วบางการบีทรูทเนาะจ้ะเนาะ เอาบีทรูทใส่ไปนำนี่ ข้อยเอานึ่งเอาจ้ะพี่น้อง อันน้ำหวานมันจั่งบ่ออกเนาะ ถ้าเอาไปต้มน้ำหวานเราก็ออก นี่ล่ะจ้ะ บัดนี้ข้อยก็สิใส่หยังล่ะ แพรเพ้อเพ้อบ่ แพรอันที่เพิ่นอันเฮ็ดไว้อะนะจ้ะ เป็นกระป๋อง ก็ซื้อมาใส่ก็ใส่หลายอย่าง แล้วก็ปลูกเครื่องปรุงในบ้านก็มีน้ำมันออยล์ มีอันบักขามเปียก แล้วก็มีรสดอกรสดีหยังก็ใส่ลงไปจ้ะพี่น้อง มักแนวใดก็ใส่ลงไปเด้อจ้ะเด้อ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง โอ้ย บางทีละซัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สิคุลัวคุลัวคุลัวที่บ้านนี่ เห็นบ่ เราก็สิคั่วลัวคั่วลัว กินสองคนคือหลายแท้ยาย โอ้ย อันสลัดมันนั่นมันยวบเร็วเด้อจ้ะพี่น้อง กินข้าวเดียวก็ยวบ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ก็ใส่อาลมอนด์ อาลมอนด์ซอยเนาะ ที่เพิ่นซอยไว้ ซัดเสร็จเรียบร้อย นี่ก็เป็นของพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ข้อยก็ต้องเฮ็ดให้เลากินจั่งซี้ล่ะจ้ะ แม่บ้านที่ดีเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า